เจอกันอีกเช่นเคยครับบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับแอดมินท็อปคือเก่ามื้อนี้มีรถงามๆครับนำมาเสนอเรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะผ่อนเริ่มต้น 3,000 นิสสันอเมร่านะฮะ 248,000 บาทปี 2014 นะฮะผู้ใดที่อยากได้มื้อนี้นะฮะขอย้ำไปก่อนมีคันเดียวเท่านั้นนะฮะมีคันเดียวเท่านั้นผ่อนเริ่มต้น 3,000 มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปเบิ่งเลยนะฮะนิสสันอเมร่าคันนี้สวยๆสภาพเดิมจากโรงงานครับบ่มีเกียร์ใหม่แน่นอนรถเฮา สุดยอดเรียกว่าคัดแล้วคัดอีกนะฮะเรียกว่าบ่ผ่านบ่นำมาขายแน่นอนคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่3,000ขอคนหนึ่งครับผมขอผู้หนึ่งนะพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้เดียวเท่านั้นครับมารับรถคันนี้ไปเลยผ่อนเริ่มต้นที่ 3,000 นิสสันอเมร่า 1.2e นะฮะด้านหลังสวยๆเลยนะฮะเกียร์ CVT นะฮะ Xtronic CVT โอ้โหเดี๋ยวนี้เบิ่งภายในฮะภายในครบครันสวยสะดวกสบายงามไม่แห้งครับผมไม่ได้แตะต้องเลยรถสภาพเดิมจากโรงงานนะคันนี้ระบบเกียร์อย่างต่างๆไฟสีส้มไปที่อยากได้ครับผ่อนเริ่มต้น 3,000 จานะฮะบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะสวยๆแบบนี้เลยเขียนชื่อเล่นเบอร์โทรครับผมเดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้แอดมินท็อปขอตัวก่อนเด้อโอ้ย